มาในช่วงแหลงสักหิ้ดวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่า ครม. เนี่ยเขาไฟเขียวนะคะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจโรงแรม แต่ว่ารายละเอียดอีเป็นพันพรือติดตามได้ในช่วง
แหลงสักหิ้ดสะกิดข่าวค่ะ
แหลงสักหิ้ดสะกิดข่าว ครม. ไฟเขียว ยกเว้นค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจโรงแรม 40 บาทต่อห้อง ต่ออีก 2 ปี เริ่มวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 จ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวนุ้ยมีข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมมาฝากกันแล้วจ้า โดยที่ประชุม ครม. เขาเห็นชอบหลักการร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับการประกอบธุรกิจโรงแรม โดยให้ยกเว้นค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจโรงแรมปีละ 40 บาทต่อห้อง เป็นเวลาอีก 2 ปีนะ เขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 แล้วจ้า นั่นก็เป็นเพราะว่ากฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกปี 2563 ได้สิ้นสุดลงการใช้บังคับเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ทั้งนี้เนี่ยนะ มาตรการดังกล่าวก็จะสามารถช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะ รัฐบาลเขาได้ออกมาตรการผ่อนคลายกิจการกิจกรรมหลายอย่างแล้วก็ตาม แต่ว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยแหละ อาจจะต้องใช้เวลาต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ใจเย็นๆ นะจ๊ะ แล้วก็แม้ว่ามาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะ จะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้เฉลี่ยประมาณปีละ 24,893,080 บาท แต่ว่าก็สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบธุรกิจโรงแรม ที่จะต้องชำระค่าธรรมเนียมประกอบธุรกิจโรงแรม คิดเป็นเบี้ยเนี่ยนะ จำนวนอยู่ที่ 47,354,200 บาท แล้วก็เป็นการช่วยเหลือความเดือดร้อน ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม ที่ยังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นั่นแหละจ้า น้องสาวนุ้ยขอแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการโรงแรมด้วยนะจ๊ะ จะได้แบ่งเบาลดภาระกันไปมั่งล่ะละจ้า บ๊ายบาย